สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafan ค่ะ มามื้อนี้พ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้เอ็กเตอร์มื้อนี้ นี่ค่ะ เอ้ยนะพารีดผ้าม่าน ผ้าม่านเอามาเต้นเหลือเอามาซัก ซักได้แล้วมันพันละแหงเอ้ยก็นำมารีดค่ะ ทีแรกมันน่ะรีดที่ว่าพะอย่างอันมัดมาดอยู่มันเลยบ่มีเวลาเลย ขี้ค้านนำเนาะ <laughs> เอ้ยเลยว่าเออมื้อนี้เอ้ยน่ะรีดมื้อนี้ก็ มามาเอ็ดนำเอ้ยเด้อค่ะเด้อ แปดชิ้นค่ะทั้งหมดเนี่ย เบิ่งเอ้ยก็น่ะพับอัน พับพันออกเลยก่อนรีดไปทีละชิ้นเอาเนาะ รีดผ้าม่านนี่ก็ใช้เวลาเด้จ้ะ เพราะว่ามันเป็นอัน ผ้ามันหนาเนาะจ้ะเนาะ นะบ่รีดเพราะมันพันยับเนาะยู่ยี่พันเห็นแล้วพันรำคาญนะมันตาลูกตาเฮานี่นะ ก็ต้องรีดรีดให้มันรีดพันก็คือมันดูดีได้สินี่ก็เอ้ยก็เลยเอาไปถ้าไปแขวนไว้นานๆแล้วมันก็ รอยย่นมันก็อันนั้นออกค่ะเพราะว่ามันก็แห้งอัน มันก็ balance ของมันเองสินี่นะคะแต่ว่าเราก็ต้องรีดพันแท้ แปดชิ้น มาทำงานนำกันเด้อเพื่อนนะรีดเลยก็เอามาค่ะ ทำงานไปนำกันคุยไปนำกัน เอ้ยก็พับอันทบครึ่งเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปรีดอัน ทีละอันนี่มันซีใช้เวลาหึงเสีย พับทบครึ่งแล้วก็รีดเลยค่ะ เพราะว่าข้างล่างนี่จะมันก็ไปนำกันเลยนะ มันก็รีดเนียบไปนำกันเลย เวลาไปแขวนพันก็พันก็อันยืดของพันเองค่ะ รอยยับมันก็เหี้ยไปสินะ เบิ่งคลิปเอ้ยตุ๊กตาก็พาทำงานนี่บัวเนาะค่ะเนาะเพราะว่า มันเป็นชีวิตแม่บ้านเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านก็ทำงานบ้านเอ็ดผ้ารีดผ้า ซักผ้าทำ ทำความสะอาดเฮียนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะแล้วไปอันนึงแล้ว อันนี้ก็น่ะพึ่งพันไว้นำอัน เก้าอี้เออพันยืดของพันเอง ปกติหลังพันก็บ่ได้ซักอันพันเอามาซักแล้วก็ถ้าบ่อยากรีดก็ผ้าม่านนี่ก็ถ้าซักแล้วก็ เอาแขวนเลยค่ะ เอาไปอันแขวนนำมันเหลาที่พันนั้นที่มันเสื้อผ้าม่านของมันนั่นนะคะแล้วมันสิยืดของมันเอง แล้วมันสิปรับสภาพไปเองอันนี้เอ้ยพันบ่ได้เอ็ดสา เอ้ยพันเอามาแล้วมันมันหลายสิเอ้ยเลย เอาว่าเอ้ยน่ะรีดเอาสินะคะรีดก็ทับๆพันเอามันก็เลยต้องใช้เวลาได้ แต่ปกติถ้าพันถ้าขนบ่รีดก็ ซักมันหมาดเนาะค่ะเนาะปั้นมันหมาดแล้วก็เอาไปห้อยเลยก็ได้ผลคือกันค่ะก็บ่ต้องมาเสียเวลารีด เราขนมาก็เอาไปเข้าร้านแต่ว่าอันนี้มันเป็นผ้าม่านเหลือเขา เอ้ยรีดเอา ห้อยไปแล้วมันก็รอยยับมันก็หายไปสินะ ปกติก็บ่ได้เอามาเด้อค่ะปกติก็ซัก ซักอยู่มองที่อันที่ท่าเรืออันมันมีเครื่องซักอยู่แต่ว่าพันปิดหมดค่ะ พันบ่เฮอคนเข้าไปใช้งานกันเลย เพิ่งมาเมื่อวานนี้แฟนเอ้ยไปเลย พันเลยมาเปิดเธอไปได้แต่แม่ไปล่องใดแต่ว่าบ่เฮอเอ็ดเตอสินี่นะ แต่ก็บ่มีเพื่อเอ็ดหรอกค่ะเพราะว่าผู้เหลือก็ยานอัน เวลาออกจากท่าไปแล้วมันเข้าอันท่าบ่ได้มันเป็นเรื่องยุ่งยากสิแล้วมันก็เลยบ่มีเพื่อไป บ่มีเพื่อไปล่องกันเลยก็เลยอยู่ซื่อๆอยู่เลยก็ได้ ก็บ่ติแล้วเนาะขนมเป็นทั่วโลก การเจ็บป่วยเนาะค่ะเนาะก็ต้องช่วยกันดูแลตัวเองพุ่นเลยค่ะนะ เออ Tutaphafan ก็มีแต่บอกว่า ดูแลตัวเองเฮ็ดให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ ก็บ่จำเป็นก็จะพึ่งไปหากันว่าซั่นนี่บ่เนาะค่ะเนาะ ไปก็อยู่ห่างกันเมตรครึ่งคือพันเว้าหั่นบ่ ก็จนกว่าสถานการณ์มันน่ะคลี่คลายไปมันดีขึ้นซิเนาะ มันก็รีดบ่ยากเลยค่ะนี่นะ สองอันแล้วนี่ เตาไอน้ำเนาะค่ะเนาะรีดเสร็จแล้วมันก็ ทับกันไปเลย สองแล้ว มีอยู่แปดอันเลยก็น่ะรีดให้มันหมดให้มันแล้วซะ แต่ว่าเออสิบ่ได้ถ่ายลงหมดนะเพราะมันสิใช้เวลา พ่อแม่พี่น้องนะรำคาญ อันนี้แบบน้อยอันนี้ค่ะ ดูก่อนสิเวลาเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวมันจะเยอะไป โอ้ ต้องเสาเพราะว่าเดี๋ยวมันเหิ่งไปเอาซ้ำนี้ก่อนนะจ๊ะเนอะ Tutaphafan กับการรีดผ้าม่านจ้า อันเจอกันคลิปหน้าสวัสดีเด้อจ้า